สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ความสนุกครับกับรายการอักษรล่าแสน
The Alphabet Thailand
วันนี้ครับวันอาทิตย์ครับเป็นวันของเหล่าศิลปินและก็ดารา
วันนี้ครับบอกคุณผู้ชมเลยนะครับเป็นธีมความน่ารักของครอบครัวครับโอ้โห
ครอบครัวสมาชิกทีมกอไก่ครับผมเชิญมาหน้าตาเนี่ยโอเคแต่เสียงดีทั้งบ้าน
อย่าราคาคุยคุณเชิญเลยดีกว่าครับ
ขอเชิญสมาชิกทีมกอไก่ครับคุณโดมจารุวัฒน์และน้องบอลชอนธนวัฒน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลายคนรู้จักน้องโดมอยู่แล้วเสียงดีมากนะฮะ
คนไหนโดมฮะคนนี้โดม
นี่เองน้องเอง
นี่โดม
โดม
และป๋าเต็ดครับครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ป๋าเต็ด
ครับ
พี่ก้องปิยะสวัสดีครับ
จะเหมือนอีกกี่คนบนโลกนี้
จริงๆแล้วเนี่ย character คล้ายกันแต่ความกวนแตกต่างกันอันนี้คือพี่ชายน้องโดมและก็น้องชายน้องบอลชอน
ครับ
เขาเนี่ยเป็นนักร้องที่ไปคว้าโอกาสในรายการหาคู่ duet มา
อ๋อนี่คือเข้ารอบสุดท้ายเลย
ใช่ครับ
เสียงไม่แพ้กัน แต่วันนี้ทั้งคู่ต้องช่วยกันนะฮะ
ครับ
เพื่อพิชิตเงิน 100,000 นะครับ
ครับผม
ผู้ชมครับทีมขอไข่นะฮะก็เป็นครอบครัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่คือตัวติดกันตลอดเวลาเลยอ่ะ
คุณอาร์ตคุณอย่าพูดให้มันคลุมเครือคุณเชิญเข้ามาดีกว่า
ผู้ชมครับทีมขอไข่ครับต้อนรับนะฮะคุณแพรวคณิตกุลและคุณฟลอยณัฐพงศ์ เดี๋ยวนะคุณแพรวคุณเอากระเป๋ามาทำอะไรครับเนี่ย
เอากระเป๋าส่วนตัวค่ะก็ต้องเอามาเอง
กระเป๋าส่วนตัวคุณจะไปฝากคนอื่นก็ไม่ใช่กระเป๋าส่วนตัวนี่ครับ
แบกไว้ทั้งรายการเลยนะ
นี่จะบอกให้ฟังนะว่านอกจากเราเป็นครอบครัวกันเดียวกันแล้วเนี่ยแพรวยังครอบใจผมมาอยู่ด้วย นอกจากเรามากันแล้วเนี่ยแพรวเป็นแฟนผมใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมยังมีแฟนคลับส่วนตัวมาด้วย
เฮ้ยใครอะใครอะ
มีแฟนคลับส่วนตัว
เดี๋ยวขอเรียกแฟนคลับก่อน
ได้เลยครับ
แฟนคลับ เอาไปถือที่ข้างหลังแฟนคลับ นี่ทำมาเพื่อรายการนี้เลยนะเนี่ย ครับผม คุณเดอะสตาร์เดอะสตาร์แฟนคลับคุณอยู่ไหนแฟนคลับผมนี่ ถ้าเกิดเราแจ็คพอตแตกได้แสนเอาไปเลยคนละ 2,000
เฮ้ย โตโน่เคยพูดมาแล้ว
แล้ว
ก็โอนให้ทุกคนมาแล้ว
ฝั่งนี้ถ้าแตกไปกินวากิวฟรีเลย ไปกินร้านผมฟรี
เอาละครับเป้าหมายทั้งสองทีมนะครับทีมไหนถึง25คะแนนก่อนเข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ
กติกาในรอบนี้ทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนออกมาประชันกันโดยจะมีหมวดคำให้2หมวดหมวดละ3คำถ้าตอบถูกได้คำละ1คะแนนแต่ถ้าตอบผิดอีกทีมจะมีสิทธิ์ตอบโดยได้ตัวอักษรเพิ่ม
เดิมพันที่สูงบ้างคุณผู้ชมครับประชันกันก่อนเลยดีกว่าครับคู่แรกครับคุณฟอยและคุณโดม มาแล้วครับไม่รู้นะครับว่าใครได้คะแนนก่อนนะครับเริ่มที่หมวดแรกก่อนดีกว่าครับ
หมวดที่คุณโดมกับคุณฟลอยต้องแข่งกันนะครับเป็นความรู้สึกผมตอนนี้เลย
คือ
อึดอัด
ประชันกันที่หมวดแรกก่อนนะครับหมวดนี้อึดอัดคำแรกผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
คำมันสั้นนะครับระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ หมวดอึดอัด ทราบแล้วกดตอบนะครับ
โดมกดแล้วครับ
กอไก่กดแล้วตอบว่า
กางเกงรัดเป้า
โดมครับกางเกงรัดเป้ามันอึดอัดยังไงฮะ
มันก็อึดอัดนะ
คือมันเดินเดินแล้วมันไม่ค่อยโฟลว์
ใช่
เดี๋ยวมันจะตกเปลใช่ไหม
มันจะเดินได้แป๊บนึงแต่มันจะได้กลิ่นไหม้ๆขึ้นมา
โอ้โห
คุณเดินแล้วสีจนไหม้เลยเหรอ เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองไหมครับ
ก็ตอนนี้แหละครับเป็นอยู่ครับ
ผมน้ำสาร
ทำง่ายๆอย่างนี้มาอยู่กับผมเลย
เราไม่เคยอึดอัด เราสบาย
เราผอมไงเราไม่ได้อ้วนตุ๊ตะหรือว่าแบบว่ามีไขมันเยอะไง
เขาไม่ได้มีไขมันเว้ย เขาไม่ได้อ้วนเว้ย
ใช่ไม่ได้อ้วน
กูอ้วนคนเดียว
อยู่ดีก็ผิดซะอย่างนั้น
เอาละครับมาดูคำตอบข้อนี้ของโดมนะฮะตอบมาแล้วนะครับว่ากางเกงรัดเป้า เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
คนที่ได้คะแนนประเดิมคะแนนแรกเนี่ยมักจะเป็นผู้ชนะ
เดี๋ยวรอดูนี่เพิ่งข้อแรกเอง
ให้เด็กมันตายใจไปก่อน
หมวดเดิมครับอึดอัดคำต่อไปผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
หมวดเดิมนะครับอึดอัด จะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างนะครับ ทราบแล้วกดตอบได้เลย
อึดอัดนะ
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
เอาให้ชัวร์ก่อนนะครับ
ฟลอยได้ไหมฟลอย กอไก่ก่อนแล้วครับ ตอบว่า
นั่งรถตู้เบียดกับคนอ้วน
อ๋อทำอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
มันยากมากอะ
ไม่คำอย่างนี้คือเป็นคำแบบคำพูดเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
ก็หัวหมวดไง
หมวดคืออึดอัดไง พอนั่งรถตู้เบียดคนอ้วนอึดอัด
ก็เลยรู้สึกอึดอัด
เหตุการณ์นี้เราเป็นเด็กธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ
เราเป็นคนอ้วนคนนั้นครับผม
เอ้าเราไม่ใช่คนผอม
เราเป็นคนทำให้คนอื่นอึดอัดครับ
บ้านเราอ้วนตรงไหนเราไม่ได้อ้วนเลย
ทุกตรงเลยพี่ ลูกตาดำยังอ้วนเลย
เขาเรียกว่าเป็นคนอวบ
แหม ดูหมวดเข้าทางเลย
เอาละครับแต่มาดูคำตอบข้อนี้ก่อนนะฮะโดมตอบแล้วนะครับว่านั่งรถตู้เบียดกับคนอ้วน เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เก่งมาก
เอาละครับตอนนี้กอไก่นำไปเป็น2-0 คะแนนนะครับ
เชียบ
พลอย เอาสักคะแนนนึง
อ่ะอันนี้เอาจริงละ
โอเคเยี่ยม
หมวดเดิมครับคำสุดท้ายนะครับอึดอัดผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
หมวดอึดอัดนะครับ
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ มั่นใจกดและตอบครับ
รู้ไหม
โดนกดครับ
กอไก่กดครับโอ้โหกอไก่กดแล้วตอบว่า
ตกลงเราเป็นอะไรกัน
ปล่อยงงอึดอัดยังไงใช่ไหม
เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกันอ่ะ
เอ้าเราไม่รู้ไง
มันไม่รู้ว่า
เราไม่รู้ไง
อึดอัดไง
อ่ะ คุณลองถามแพรวคำนี้
ตกลงเราเป็นอะไรกัน เฮ้ยรู้สึกแล้วจุกๆว่ะ เฮ้ย มัน คือที่ผ่านมาเกือบ4 ปีตกลงเราเป็นอะไรกันนี่คือยังตอบไม่ได้ มันอึดอัดอย่างนี้นี่เองอะ เอางี้อันนี้คือเป็นการซ้อม
ไม่ซ้อม ไม่ซ้อม
ไฟแดงนะไฟแดงไฟแดง
เป็น demo ไงเขาอัดไปแบบให้คุณบอยดูก่อน
ไม่มี
รายการจะครบปีอยู่แล้วเป็น demo แล้ว
อ๋อโทษทีโทษที
มาดูคำตอบข้อนี้นะครับตกลงเราเป็นอะไรกันเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เมื่อกี้ของพี่ชายใช่ไหมเดี๋ยวส่งน้องชายมาเก็บอีก3 แต้ม
คุณดูแพรวคณิตกุล เดี๋ยวคุณดูเขาตีเสมอแน่นอน
โอ้ ราคาคุยหรือเปล่าครับเชิญคู่ต่อไปเลยครับแพรวคณิตกุลและบอลชอน
เอาละครับหมวดของบอลชอนและคุณแพรวนะครับที่จะต้องแข่งกันนะครับนั่นคือหมวดจุดเปลี่ยนครับ
ข้อแรกนะครับจุดเปลี่ยนนะครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ คำสั้นนะฮะ รู้คำตอบกดแล้วตอบได้เลยครับ บอลชอนมาแล้ว
กอไก่กดแล้วนะครับ
ตอบว่า
ผ่าตัดแปลงเพศครับ
ผิดเหรอ ยังผิดเหรอ
ผ่าตัดแปลงเพศ
ใช่
เราคิดว่าจะทำเมื่อไหร่ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ถามว่าไปทานวอกิววันไหนกันดีกว่า
โอ้โห
เดี๋ยว
มันหันมามองด้วยมันหันมาค้อนอย่างนี้ด้วย
หยามด้วย
มันร้ายนะเนี่ยมันร้ายนะเนี่ย จะบอกว่ามันอาจจะเป็น ผ่าตัดแปลงเกตก็ได้ผมอะ
แปลงเกต
เกตที่แปลว่าผม
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
เดี๋ยวนะสักพักหนึ่งเห็นไหมป้ายไฟเอาลงหมดแล้วอ่ะ
แล้วไม่อยากเชียร์แล้ว
เอาละครับมาดูคำตอบข้อนี้ของกอไก่นะครับคุณบอลชอนตอบมาแล้วนะครับว่าผ่าตัดแปลงเพศ เป็นคำตอบที่
ดีมากดีมาก มาแล้ว
ตอนนี้วอกิวดูน่าจะเป็นความจริงมากกว่า 2,000 นะครับ คือไม่เอาคะแนนเลยเหรอฮะไม่เอาเลยใช่ไหมของไก่
ไม่ได้ก็ถ้าไม่ได้เข้ารอบเอาไปเลยคนละ100ตอนนี้ได้แล้ว
ดูมัน
คำต่อไปครับอยู่ในหมวดเดิมนะครับจุดเปลี่ยนนะครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
หมวดจุดเปลี่ยนนะครับ
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับถ้ารู้เร็วก็ตอบได้เลยนะครับ
เรา กอไก่กดก่อนครับตอบว่า
แต่งงานมีครอบครัวครับ
แต่งงานมีครอบครัว ก็ถึงจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนแล้วครับผม
เราไม่เข้าใจจุดนี้ไง ตรงทุกวันนี้ก็ยังนางสาวอยู่
จะได้อีกหนึ่งคะแนนหรือเปล่านะฮะกอไก่นะครับเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้อ
เสียใจอ่ะ
แพ้ว
เสียใจอ่ะ
พอได้แล้วไอ้3ข้อแรกให้เด็กมันไปไอ้นี่เราเอาบ้างคะแนนอ่ะ
แล้วที่ตอนฟอยตอบไม่ถูกตั้ง3ข้อพยายามไม่บอกว่า
ก็ให้เขาตายใจไงอันนี้เราเอา3ข้อ
เอาล่ะข้อนี้แพรวเอาจริงแน่นอน
เอาจริงครับ
1คะแนนเพื่อขอไข่ พร้อมนะครับ
ก็ได้
รอบประชันนะครับ หมวดสุดท้ายนะครับจุดเปลี่ยนกับคำสุดท้าย ขอไข่จะได้คะแนนหรือเปล่าผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
จะเป็นจุดเปลี่ยนของขอไข่หรือเปล่านะครับ จุดเปลี่ยนครับ มายัง
แพ้วกดแล้วแพ้วกดแล้ว
กดแล้วนะฮะตอบว่า
ถูกเฮ้ยต่อเต่าหรือดอเด็กอะ ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่1เดี๋ยว
โอ้ ผมยังไม่ได้เฉลยนะถ้าถูกสิ่งที่เฮไปเมื่อกี้ถือว่าสมบูรณ์แบบแต่ถ้าไม่ใช่คือทำฟรีเลยนะ
อยากถามน้องว่าน้องคิดว่าถูกไหม
ตอบเข้าไป
ถูกลอตเตอรี่รางวัล41
เฮ้ยท้าย2ตัว
เลขท้ายเหรอ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เฮ้ยไป
เฮ้ยนี่
ทำไง
ใช่
เอาละคุณผู้ชมไปซื้อเลยนะครับพรุ่งนี้41นะครับ41นะครับบอลชอนให้หวยนะ
ลองดูไข่จะแตกหรือเปล่านะครับแถวตอบมาแล้วครับว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เป็นคำตอบที่
เกือบจะแย่ไปแล้วนะครับแต่ว่าทีมขอก็มาตีไข่แตกในข้อสุดท้ายนี้จนได้ทำให้จบในรอบประชันนี้ทีมขอไล่มาเป็น1-5 ตกหนักที่รอบประมูลทีมขอคงต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเอาเป็นว่ามาเอาใจช่วยพวกเขาทั้งสองทีมกันต่อได้ในช่วงหน้าตอนนี้คงต้องพักกันสักครู่ก่อนนะครับ